ทิงเป็นไงบ้างกระทิงห้าวัน
อ่ะไป
ครับ
กระทิงห้า
กระทิงห้าวัน <laughs> ก็ดีครับผมผมรู้สึกว่าตอนแรกอะทิงกลัวคนเบื่อ
อืม
แต่ว่าโอเคที่ character สองเรื่องมันไม่เหมือนกันไงครับก็เลย
อืม
ก็ถือว่าดีครับ
ค่ะ
เห็นว่า feedback ทั้งสองเรื่องคือแบบดีมากๆเลย
ครับ ครับก็
อืม
feedback ดีมากครับแล้วผมก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เข้าไปตอนแรกผมไม่ได้เล่นทวิตเตอร์
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าอ่ะเข้าไปหน่อยแล้วก็รู้สึกว่ามีเพื่อนที่คุยเรื่องละครเวลาเราดูเงี้ยครับก็แบบ
อืม
รู้สึกมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผมแล้วก็สนุกมากแบบเราแชร์ความรู้สึกกันว่าเอ้ยดูฉากนี้คิดอย่างนี้ผมคิดอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็มานั่งคุยน่ารักดีกัน
อืมชื่นใจไหมคะเวลาแบบเห็นติดทงติดเทรนด์อะไรอย่างเงี้ยมีหน้าเราอยู่ในนั้น
ชื่นใจ ชื่นใจครับตอนแรกแรกๆที่เข้าไปเล่นอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าติดเทรนอะไรงี้คืออะไรแต่พอหลังๆรู้สึกว่าติดเทรนเอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นวันไหนขึ้นที่หนึ่งเรายิ้มมากเลยอะไรเงี้ยครับ
เออ เออแล้วส่วนมากเป็นเราไหมเป็นเป็นภาพไหนของ
อืม
ครับ
เราที่ติดเทรนด์
พูดเลยดีกว่า
อ๋อไม่ผมว่า <laughs>
ถ้าพูดถ้าถ้านำ
ภาพ
ขอโทษ
ขนาดถ้านำขนาดนี้แล้วว่าต้องต้อง
ไหนของเราที่ทำให้ติดเทรนด์เออ
พูดเลยดี
ไม่
โชว์รูปแล้วว่า
กว่า
โยนไปอ่ะโยนไป
เทรนเทรนของละครก็ทุก
อ๋
เออ
คนครับ
อ
อ่ะ
ทุก
เออมี
ส่วนมากเขา
คน
ภาพไหนเป็นพิเศษไหม
<laughs>
พี่ก็ถามว่าภาพถอดเสื้อหรือเปล่า
เออ
อ๋อ
ตีขยับหน้าหน่อย
เดินนั่นน่ะ
ครับผมก็ภาพถอดเสื้อก็ใช่ใช่มั้งแบบไม่รู้เหมือนกัน
เดินไปหลัง
เป็นสัดส่วนใหญ่เนาะเออ มันเขินนะเวลามันเห็น
<laughs> พอเป็นไปที่ละครผมว่าไปที่ละครมากกว่าครับ
เออ เออมันเห็นเออ
จริงๆมีแฟนละครแบบสับสนไหมสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นกระทิงบัวทั้งสองเรื่องอะไรประมาณนี้
ครับ อ๋อ ก็จะมีแฟนๆเขาชอบบอกว่าแบบเขารักทิงวันจันทร์อังคารนะ แต่ว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเกลียดทิงมากเลยอะไรเงี้ยแบบบางทีก็ปรับตัวไม่ทันอะไรเงี้ยก็น่ารักครับทุกคนน่ารักมาก
อ่า อืม
เออ
ครับ
แต่ถือว่าเราประสบความสำเร็จเพราะว่าคือคนแยกตัวละครทั้งสองเรื่องได้ชัดเจน
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็ดีใจมากเลยครับ
อืม
ก็คือดีสุดขั้วกับเลวสุด ใช่ไหมล่ะเพราะมันต่างกันคนละมุมเลย
<laughs> ใช่ครับใช่มันแบบว่าต่างกันมากเลยแบบคนนึงแบบว่าอบอุ่นละมุนมากเลยอีกคนนึงแบบว่าเอาแต่ความสุขของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อืมเห็นว่าอะไร
เขาบอกว่า ตอนนี้สาวๆแบบอยากโดนขวิดกันทั้งประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ลงไปกันเลย
<laughs> จริงเหรอ
ฉันด้วย
ลงไปกันเลย
ได้เหรอวะชมตัวเองอ่ะกูงงอยู่
ครับ
ส
เนี่ย
ไอ้ยังไงสาวๆอยากโดนอยากโดนกระทิง
าวๆมายังไงแม่
ครับ
ขิด
เออเขาบอกสาวๆจะโดนกระทิงขวิดกันใหญ่ตอนนี้
โอ้โห ก็ขอบคุณที่ติดตามทิงแล้วกันครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครับแต่ผมคงไปขวิดไม่ได้
เออ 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 เอาฟ้าแดงมาโบกไหมคะ
ต้อง เออกำลังเอาผ้าแดงกำลังพูดผ้าแดงโบก
แล้ว
เป็นมาทาดอร์อะไร
ไหมครับ
ครับ
เออ
กระทิงยอดคนติดตามเพิ่มขึ้นเยอะไหมครับ
ครับ
จริงๆจากกระแสละคร
ยอดคนติดตามเรา จากกระแสละครต่าง
เยอะครับ
อืม
ช่วงช่วงนี้ก็ถือว่าเยอะเยอะขึ้นมากแบบตกใจเลยครับเพราะว่าปกติแบบเราก็ค่อยๆขึ้นเนี่ยแต่ว่าอาจจะเป็นละครสองเรื่องด้วยครับแล้วก็แต่โดยส่วนตัวผมผมดีใจครับที่แบบว่ามีคนติดตามเราเยอะขึ้นมีคนให้กำลังใจเราเยอะขึ้นครับ
อืม ค่ะ
ๆอืมอย่าง
เห็นว่าอย่างเรื่องแคนลับนี่เราก็เหมือนต้องปรับ character แล้วทำการบ้านแบบหนักมากๆพอมันเห็นกระแสอย่างเงี้ยมันชื่นใจอะไรขึ้นมา
ครับ ชื่นใจครับหายเหนื่อยผมรู้สึกว่ามันหายเหนื่อยมากมันตอนแรกเราเรากลัวว่าแบบ
อืม
เรื่องนั้นน่ะมันเป็นบทที่ผมไม่เคยเล่นแล้วมันเล่นยากมากเลยครับแบบมันต่างจากตัวละครอื่นแบบปกติมันจะใกล้ๆกันนิดนึงหรือว่าแบบแต่มันมันไม่คล้ายซะทีเดียวครับแต่ว่าอันนี้คือแบบห่างมากแล้วก็เป็นคนที่คิดในแง่ลบอะครับ
อืม
แล้วเราก็เหมือนเราต้องใช้เวลานานในการแบบว่า ศึกษาตัวละครเวิร์กช็อปตัวละครเนี่ยครับเพราะว่ามันยากอะครับมันเหมือนเราเวลาเราแสดงออกมาเราแบบคนคนที่ผมเล่นมันเป็นแบบเราทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองมีความสุขไงครับแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเรากำลังโหยหาสิ่งที่เราไม่เคยได้มาตลอดเงี้ยมันแบบมันคิดมันตอนแรกเราไม่เข้าใจว่าคนแบบนี้เป็นยังไงครับแต่พอเข้าไปจริงๆเออคนนี้น่าสงสารอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้คนอีกประเภทหนึ่งไปในตัวไงครับในเรื่องนี้ครับ
ความเป็นหื่นในเรื่องนี้เราง่ายหรือยากยังไง
ยาก
อืม
โอ้โหผมแบบ
เออ
ผมรู้สึกว่ามันยากมากเลยครับแบบมันเกินไปนิดนึง
อืม
สำหรับถ้าถ้าเราทำเองเราคงไม่กล้าทำในแบบนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าการถ่ายทำการทำงานมันก็จำเป็นเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเราก็มีการขอโทษอะไรไว้ก่อนอยู่แล้วเงี้ยครับแต่ว่าเขินตอนแรกตอนซ้อมมาเขินอยู่แล้วอะ
อืมอืมอืม
ครับ
หรือว่าแบบต้องศึกษาอะไรจากใครของความหื่นความอะไร
ครับความหื่น
อ๋อ
<laughs> ก็เป็นอ่าผู้กำกับพี่อ้อพี่อ้อเขาจะแบบว่าบอกความต้องการครับคือแบบว่าเขาจะปู background ตัวละครว่าเนี่ยตัวที่ทิงเล่นน่ะ
อืม
คือเป็นคนที่แบบเหมือนเวลาไปเที่ยวแบบว่าอยากอยากได้ใครก็ต้องได้แบบว่าแล้วใช้วิธีแบบปั้มเขาได้ตลอดอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอนางเอกใช่ไหม
เออ
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราทำกับคนนี้แล้วมันไม่สำเร็จแล้วเรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรารู้สึกผิด
อืม อืม
นึกออกแบบเขาดีกับเรามากอะครับพอเราทำอย่างนี้กับเขาแล้วเราเอ้ยทำไมคนนี้เรารู้สึกผิดแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มเป็นห่วงคนคนหนึ่งขึ้นมาแล้วแล้วก็เริ่มแบบมีความคิดขึ้นมาแต่ว่ากว่าจะคิดได้ก็น่าจะเยอะอยู่ครับ <laughs> ยัง
จบจบเรื่อง
ยังไม่จบต้องติดตาม
เออมันจะมีบทสรุปของมัน
ครับ ครับ
จริงๆได้คุยกับ partner ของเราไหมอย่างบัวเพราะว่าบัวก็ห้าวันเหมือนเรา
เออ
ครับก็ก็คุยครับตอนตอนแรกก็คุยกันว่าเออเขาจะเบื่อเราไหมนะอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าในแต่ว่ามันเป็นอะไรที่พวกเราควบคุมไม่ได้ครับเราก็เลยแบบว่าเออไม่เป็นไรเราทำงานออกมาเต็มที่แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับ
อืม อืมแล้วอย่างมีคนโฟกัสการถอดเสื้อผ้าของเราเรารู้สึกเขินเธอเขินไหม
เขิน
แต่เหมือนพิงก็ฟิตหุ่นเพื่ออันนี้เหมือนกัน
ใช่ครับก็คือเขาจะบอกเราก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เงี้ยครับที่ว่าเดี๋ยวทีมมีฉากถอดเสื้อนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนแรกพี่ออมก็เขาพูดเล่นว่าเนี่ยเล่นไม่ดีก็ถอดเสื้อไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถอดเสื้อกบเกลื่อนถอดเสื้อกบเกลื่อนเมื่อกี้เหรอ
ครับ แต่ว่าเขาแกล้งเขา
เปิดแฝงอืม
<laughs> แต่ว่าพี่อ้อมก็คือจะเป็นแบบว่าบอกว่าตัวเนี้ยคือเหตุผลมันก็คือแบบเราเหมือนผู้ชายทั่วไปที่แบบอยู่ในบ้านก็ถอดเสื้อเป็นปกติอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเงี้ยครับก็เลย
อ่า
อยากให้เห็นความเรียวมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เป็นการคืนกำไรแฟนๆไปในตัวไหมคะหรือยังไง
<laughs> ก็เป็นการคืนกำไรเหมือนกัน
เออ
เออ
เออเรียกยอดไลค์อะไรเงี้ย
เออ
อ่ะพอกระแสมันดีแบบนี้
เรียก
ครับ
มีแบบเรื่องต่อต่อไปผู้ใหญ่ทับทามยังคะตอนนี้
มาหรือยัง
ครับก็ตอนนี้มีเรื่องเรื่องใหม่ที่กำลังจะถ่ายทำครับเอ่ออ้ายค่อยฮักเจ้าครับ
เออ อ่าเป็นภาษา
อืมเป็นอีสาน
ครับเป็นภาษาอีสานครับ
อีสาน เราพูดภาษาอีสาน
ใช่ครับเดี๋ยวว่าพอหมดโควิดนี้น่าจะเริ่มเรียนแล้วครับ
เออ เออ
กับใครยังไงคะเรื่องนี้
ครับ อ่า นางเอกเล่นกับอุ้มครับอุ้มอิสยาครับ
อืม
ครับผมแต่
มีพื้นฐานในการพูดภาษาอีสานไหมคะนี่
อืม ไม่มีก็คือ
เออหรือคือเราต้องพูดไหมในเรื่อง
ต้องต้องพูดนะครับก็คือเป็นคนอีสานเลยครับเป็นคนอีสานแบบในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องอ่าความเชื่อของอ่าชาวอีสานที่มีทั้งพญาแถนและมีประเพณีทั่วไปเลยครับแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับความรักขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
อืม
แสดงว่าต่างกับเรื่องที่แล้วที่ตอนนั้นเราไม่ต้องพูดเลยภาษาอีสาน
ที่เล่นกับจิมมี่
ใช่ <laughs> ต่างกันมากเลยครับอันนี้คือแบบว่าเล่นอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็เป็นลูกผู้ใหญ่ลูกลูกกำนันอะไรเงี้ยครับ
เออ อืมแล้วคนเลยมองว่าเราเป็นพระเอกลูกรักเพราะว่าจากเรื่องละครเย็นก็เรตติ้งดีพอมาเรื่องนี้ก็ต่อกันห้าวันเลย
ครับ โอ้
ผลงานต่อเนื่อง
โอ้ไม่ไม่ขนาดนั้นผมรู้สึกว่าจริงๆอ่ะที่ละครที่ทิ้งถ่ายครับคือทิ้งถ่ายแบบ ตอนแรกอ่ะเราถ่ายไว้นานแล้วนะแบบว่าเหมือนว่าช่วงระยะที่เวลาเราเว้นแต่ละเรื่องอะครับก็ประมาณปีหนึ่งอะไรเงี้ยเจ็ดเดือนแปดเดือนเงี้ยครับแต่ว่า
อ๋อ
โอกาสมันออนพร้อมกันก็เลยดูว่าเออทิ้งเป็นลูกรักอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือเราก็ถ่ายระยะเดียวกันหมดเลยครับ
เออ
แต่เหมือนทีมก็
โดนแซวบ้าง
อ่ะ
ครับ
โดนแซวบ้างไหมคะว่าเป็นลูกรักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ไม่ไม่มีนะครับก็ไม่มีแต่คือที่พี่ๆในทีมพี่ๆในทีมเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่า เวลาเราถ่ายเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าแต่ละคนถ่ายเรื่องอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยครับ
อ่าการถ่ายทำเป็นไง
แต่เหมือนทีมก็กลัวคนเบื่อหน้าเรา
<laughs> ใช่ก็กลัวคนเบื่อเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
เออ เปลี่ยนลงเปลี่ยนลุคบ้างไหมคะ
ก็เนี่ยครับก็เพิ่งตัดผมสั้นไป
อ่า
ครับแต่ว่าจริงๆมันต้องสั้นกว่านี้นิดนึงแต่ว่าช่วงนี้โควิดก็เลยไม่ได้ไปตัดนะครับก็เป็นเป็นครั้งแรกเลยที่ตั้งแต่เข้ามหาลัยมาแล้วก็ตัดผม
อืม อืม
เปิดซะ
สั้นเงี้ย
อืมอย่างนี้แสดงว่าความสูงของเราก็ไม่มีอุปสรรคเพราะเล่นกับบัวเราก็
ครับ
ผ่านมาแล้ว
ลื่นปืนลื่นปืน
นะครับ บัวเมื่อยคอมากกว่าบัวบอก
สงสารนางเอกไหมคะเวลาแบบต้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แหงนอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยเห็นในทวิตเตอร์เขาบอกนะ
กับกับกับอุ้มกับอุ้ม
ถามเคยถามบัวบ้างไหมว่า
ครับ
เวลาเข้าฉากกับเราเขาต้องยังไงตลอดเวลาหรือว่าต้องแนวราบตลอด
เมื่อยไหม ผมก็เมื่อยคือผมก็เมื่อยผมก็เงี้ย
ต้องก้มนะ
อุ้ยพี่ซีรีส์
แล้วแบบแล้ว แล้วแล้วเนี่ยแล้วเหนียงทิ้งออกด้วยไงเวลาทิ้งก้มอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ เออ เออต้อง
เราทำไมไม่เปลี่ยน
เออ
ต้องก้มขนาดไหน
วิธีการไปกันย่อเอาคะ
ย่อยไม่ได้ ไม่ได้
เออเออแต่ไม่มีอุปสรรคเนาะ
ครับไม่มีอุปสรรคครับ
ค่ะ